สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีธนูประจำวันที่ สามถึงเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่ราบเรียบนะคะ ไม่หวือหวา ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะคะ อาจจะเกี่ยวกับการพยายามมองหา passion ความหลงไหลใหม่ๆ ให้กับตัวเองนะคะ เพื่อเป็นการเสริมพลังให้กับชาวธนูในสัปดาห์นี้ การงานนะคะ เด่นกับนักวิชาการ ครูบาอาจารย์ นักวิเคราะห์วิจัยนะคะ แพทย์พยาบาล นักวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์นะคะ หรือการใช้ตรรกะความรู้เฉพาะด้านเฉพาะทาง จะทำได้ดีนะคะ ชาวธนูจะมีความจริงจังซีเรียสในเรื่องของการทำงานมากขึ้น หลายคนนะคะ ก็จะมีเรื่องของงานประชุม การเตรียมตัว การจัดสัมมนานะคะ หรือว่าพบปะ มีกิจกรรมนะคะ ที่คุณต้องใช้สมาธิ ใช้ความรอบคอบในการเตรียมตัววางแผน เพื่อตัวเองนะคะ แล้วก็เพื่อคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานอีกด้วย การเงินนะคะ ถือว่าทรงตัวไม่ดีไม่แย่ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวามากนัก เรื่องของสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับนอนไม่ค่อยหลับหรือหลับไม่สนิทนะคะ ต้องมีการพักผ่อนให้เพียงพอ เรื่องของสุขภาพนะคะ เรื่องของอุบัติเหตุแคล้วคลาดปลอดภัย คนโสดนะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการทำงาน การใช้ชีวิตส่วนตัวอยู่นะคะ อาจจะยังไม่เหมาะกับการเริ่มต้นรักใหม่ในช่วงนี้นะคะ ให้ดูใจไปก่อน ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ต่างคนต่างอยู่ หรือมีเรื่องของภาระส่วนตัว คู่ที่มีอายุห่างกันมากๆนะคะ ก็จะมีความรักความเข้าใจกันดี สัปดาห์นี้นะคะ ก็ถือว่าราบเรียบนะคะ สำหรับชาวธนูค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ